สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันสุดารังกุพันธ์นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้เกิดเหตุที่โศกสลดนะคะ ขึ้นที่เรือนจำชั่วคราวหลักสี่นะคะ นั่นก็คือนักโทษการเมืองนายวันชัยรักสงวนศิลป์นะคะ ได้เสียชีวิตลงในขณะที่ยังต่อสู้กับคดีทางการเมืองอยู่ในระหว่างอุทธรณ์ก็ถือว่าท่านยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองแล้ว เพราะว่าได้เสียชีวิตในคุกทางการเมืองนะคะ เหตุการณ์นี้ก็ได้ทำให้เกิดความตื่นตัวในสังคมไทยขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ถึงการที่จะให้มีการนิรโทษกรรมให้กับผู้ชุมนุมทางการเมืองนะคะ เรามาพูดถึงกรณีของคุณวันชัยรักสงวนศิลป์ซะก่อนนะคะ ว่าท่านคือ ผู้ที่มีอาชีพรับจ้างดายย่านะคะ มีอายุเพียง สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองนะคะ ที่ได้มาเอ่อที่เสียชีวิตลงนะคะ ขณะที่ท่านมีอายุเพียง สามสิบเอ็ด ปีนะคะ เป็นชาว ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะคะ โดยที่เข้าร่วมการชุมนุมทางการเมือง ที่จังหวัดอุดรธานีนั้น เนื่องจาก มีการใช้การกำลังอาวุธสงครามร้ายแรงเข้าสลายการชุมนุมที่บริเวณราชประสงค์กรุงเทพในปี สองห้าห้าสาม นะคะ นายวันชัยก็จึงได้ไปร่วมกันชุมนุมที่บริเวณศาลากลางเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะยุติการใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุม หลังจากนั้นจึงได้ถูกทหารจับกุม โดยมีโดยมีการรายงานนะคะว่าได้ถูกเหยียบและก็มีการใช้ ไม้ทุบตีที่ด้านหลังนะคะ แล้วได้ถูกแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาวางเพลิง ขณะนี้คดีนั้นก็ยัง ก่อนที่จะเสียชีวิตนั้นคดีก็ยังอยู่ในระหว่างการอุทธรณ์นะคะ วันนี้นะคะเราได้เรียนเชิญ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งท่านเป็นหนึ่งในคณาจารย์ที่ไปรวมกลุ่มกันนะคะ ในนามของศูนย์ข้อมูลประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการสลายการชุมนุมกรณีเมษาพฤษภาห้าสามหรือสปชนะคะ ที่ได้นำเสนอความจริงเพื่อความยุติธรรม นอกจากนี้นะคะ อาจารย์ท่านยังเป็นสมาชิกของกลุ่ม Red Fam นะคะ ซึ่งติดตามความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการดำเนินคดี เพื่อเรียกร้องให้ประชาชนผู้ถูกได้รับผลกระทบเกี่ยวกับคดีความจากกรณีสลายการชุมนุมปี ห้าสาม ให้ได้รับสิทธินะคะ ตามสมควรด้วยนะคะ นั่นก็คืออาจารย์ทีอันไมนะคะ จากคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ ขณะนี้อาจารย์ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์ที สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์สุดาครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่มา ร่วมรายการถอดสลักข่าวกับเรานะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับยินดีอย่างยิ่งครับอาจารย์
วันนี้ก็คงจะ ค่ะ วันนี้คงจะมีเรื่องที่จะสอบถามอาจารย์หลายประเด็นนะคะ เอ่อ ก่อนอื่นเลยก็คือ ที่อาจารย์คงจะได้ทราบข่าวเกี่ยวกับกรณีนักโทษการเมืองนายวันชัยรักสงวนศิลป์ได้เสียชีวิตลงนะคะขณะที่ยังต่อสู้คดีนะคะและอาจารย์ก็ได้ติดตาม การดำเนินคดีเกี่ยวกับคดีของประชาชนผู้ไปชุมนุมทางการเมืองนะคะในปีห้าสามอย่างต่อเนื่องนะคะอาจารย์มีความรู้สึกยังไงคะกับข่าวที่ได้ยินค่ะ
ก็คือการเสียชีวิตลงของคุณวันชัย ล่าสุดนะครับหรือว่าก่อนหน้านี้ก็กรณีของอากงคุณอำพลนะครับซึ่งซึ่งต่างก็เป็นผู้
ค่ะ
เป็นเขาผู้ต้องหาคดีทางการเมืองเราต้องคิดว่าทั้งสองคนเป็นคดีทางการเมืองครับเมื่อเขาเสียชีวิตลงเราเขารู้สึกว่าไอ้ข้อเท็จจริงบางอย่างที่เขายืนยันตลอดว่าเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่ยืนยันที่จะต่อสู้เนี่ยมัน มันไม่ถูกทำให้ปรากฏอ่าคือเขาไม่ได้อ่าก็คือเสียใจที่เขาไม่สามารถได้ยืนยันสิ่งที่เขา ยืนหยัดตลอดว่าเขาไม่มีความผิดจนถึงที่สุด
ค่ะ
เสียใจกับครอบครัวกับ คนรัก กับประชาชนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิเสรีภาพและก็ประชาธิปไตยที่ที่เราได้ข่าว เมื่อปลายปีนี้เป็นข่าวปลายปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นเรื่องเศร้านะฮะในส่วนตัวผมรู้สึกเออ ผมเสียใจและผมก็รู้สึกเป็นห่วง คนที่ กลุ่มของเรานี่ติดตามช่วยเหลือ คือกลุ่มผู้ต้องขังคดีทางการเมืองจากอุบลราชธานีอีกสี่คนแล้วก็ที่อยู่ในเรือนจำพิเศษที่ที่ ที่หลักสี่ที่บางเขนเนี่ยก็อีกจำนวนมากก็คิดว่าการจากไปของคุณวันชัยมันน่าจะส่งผลต่อกำลังใจของคนที่ที่ยืนหยัดต่อสู้แล้วก็ยืนยันตลอดมาว่าตัวเองบริสุทธิ์ตนเองเป็นแค่คนที่มีความสนใจทางการเมืองแล้วก็เป็นผู้ตื่นตัวทางการเมืองและลุกขึ้นมาใช้สิทธิทางการเมืองตามที่รัฐธรรมนูญปกป้องคุ้มครองให้เพียงแต่ว่าในช่วงเวลาขณะนั้นเนี่ยมันมีกฎหมายบางฉบับซึ่งมันขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานถูกประกาศใช้ มันจึงทำให้พวกเขากลายเป็น เป็นผู้มีความผิด ทางการเมืองไปโดยปริยายแล้วก็ถูกจับกุมคุมขัง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จนเสียชีวิตในที่สุด
อาจารย์ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับกรณีของผู้ถูกดำเนินคดีที่จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
ใช่ไหมคะ จากที่อาจารย์ได้เก็บข้อมูลต่างๆนี่ ประชาชนที่ถูกดำเนินคดีในช่วงของการสลายการชุมนุมได้รับความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรม ไหมคะ
ก็ กระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้มันมันอาจจะต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการจับกุมนะครับเพราะว่า ในวันเกิดเหตุคือวันที่สิบเก้าอย่างกรณีที่อุบลสิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ย ในวันเกิดเหตุมีการชุมนุมมีการเผาศาลากลางซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครเผานะครับ
ค่ะ
ทางตำรวจเองก็ไม่ได้จับกุมใครในที่เกิดเหตุ
อืม
เพียงแต่มีการถ่ายภาพถ่ายภาพเก็บไว้จากนั้นก็ออกหมายจับผิดประกาศแล้วก็ตามจับ บางคนก็ไปมอบตัวบางคนก็ถูกถูกการใช้เล่ห์เพทุบายว่าเออมีเหตุที่ต้องช่วยที่สถานีตำรวจก็ ก็ไปก็ถูกควบคุมตัวไว้คือ
ค่ะ
คนที่ถูกจับส่วนใหญ่นะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ได้หนี
อืม
นะครับยังคงประกอบอาชีพปกติบางส่วนก็ไปมอบตัวด้วยความสุจริตใจด้วยซ้ำว่าตัวเองก็รู้จักกับตำรวจก็รู้กันว่าไม่ได้ทำความผิดแต่สุดท้ายก็ก็ถูกจับกุมคุมขังอยู่เป็นปีนะครับบางคนนี้มีความผิดมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แปดเก้า คนซึ่ง ต้องติดคุกเป็นปีกว่าศาลจะตัดสินว่าพวกเขาไม่มีความผิดและยกฟ้อง
อืม
ซึ่งมันก็สะท้อนกระบวนการจับกุมคือคุณคุณถ่ายภาพใครได้คุณก็จับ อพอจับแล้วคุณคุณก็ไต่สวนโดยที่คุณตั้งชุดข้อหาไว้แล้วมากมายทั้งฝ่าฝืนพรก ขัดขวางการจับกุม ประทุษร้ายแล้วก็สร้างความวุ่นวายรวมตัวมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนเออคือชุดข้อหาพวกนี้มันมันตั้งไว้แล้วแล้วก็เพียงแต่จับคนที่คุณถ่ายภาพได้ ไปใส่ในข้อหาเหล่านั้น
อืม ค่ะ
อ่าแล้วกว่าการไต่สวนมันจะเสร็จสิ้นนะครับที่อุบลถูกจับกุมไปหกสิบกว่าคนกว่าจะถูกปล่อยบางส่วนแล้วเหลือยี่สิบเอ็ดคนสุดท้ายจนศาลตัดสินวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ก็พบว่ามี
อืม ค่ะ
แปดเก้า คนซึ่งบริสุทธิ์
ค่ะ
แต่เขาก็ถูกขังมาแล้วเป็นปีปีกว่าที่ซ้ำมันก็คือกระบวนการยุติธรรมเองมันเริ่มแต่กระบวนการจับกุมกระบวนการไต่สวนมันมันล่าช้านอกจากจะล่าช้าแล้วในที่สุดเมื่อพบว่าพวกเขาบริสุทธิ์
ค่ะ อืม นะคะ
ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะเขาเรียกอะไรนะครับสิ่งที่จะไปชดเชย เยียวยาสิ่งที่เขาได้ ได้ถูกกระทำโดยรัฐมาเพราะก็อ้างว่าอยู่ในภาวะที่ประกาศใช้พรกฉุกเฉิน
ค่ะ
อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคงจะต้องมาคุยกับอาจารย์ทีนะคะ ในช่วงที่สองนะคะ เพราะว่ามีเรื่องราวอีกหลายประเด็นเลยนะคะ เกี่ยวกับการปัญหาของนักโทษการเมืองที่ยังไม่ได้รับความเป็นธรรม พักสักครู่แล้วกลับมาพบกับถอดสลักข่าวในช่วงที่สองค่ะ
สนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง ปตท และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.